สวัสดีสำบายดี ตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีกับผู้ทุกคนนะครับเด้อ อ่า ฝนเศร้าตกไปมื้อนึงครับมื้อนี้ก็คือสิบ่ตกพี่น้องอากาศเย็นดี เมื่อวานนี่ก็บ่ตกพี่น้อง ยามกลางเว็น มื้อนี้ก็คือสิบ่ตกพี่น้องฝน น้ำในทุ่งไร่ทุ่งนาก็ไหลอยู่คือเก่าเด้อครับเด้อ ก็คาดว่าอาทิตย์นี้ก็ พี่น้องเราก็จะเริ่ม หว่านข้าวกันหลายครับ คาดว่าสองสามมื้อนี่ก็พี่น้องเราก็จะเริ่มหว่านข้าวกัน แต่ฝนหยุด <coughs> สี่ห้ามื้อมันก็ดีไปพี่น้อง ว่าสิเอาปุ๋ยลงไปออยเขาจักหน่อยพี่น้องเอ้ย <coughs> สิเอาปุ๋ยลงไปออยเขาจักหน่อย ให้มันเป็นกาสามครับ เช้านี่ก็มาฮอดนาเด้อครับเด้อ พี่น้อง เขาก็ขึ้นข้าวสอดนะครับ เขาก็จะพ่อสามแล้วครับ รอให้กลางงามๆกันจังสิสามเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันยังหลายอยู่ครับ เดี๋ยวไปเมืองน้ำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็งามแล้วพี่น้องเขาเริ่มงามแล้วก็มีปูกัดเขาอยู่ครับ เห็นเขามันลอยอยู่นี่ มีปูกัดเขาอยู่พี่น้องแต่จะได้เบียร์ปูจักหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เช้านี่ก็บ่ทันแดดเด้อครับเด้อลมนี่ครับหกโมงกว่าๆพี่น้อง นี่ครับเขาให้ล่างเฮากะ มันสิพอสามเลยพี่น้อง พอพอลงไปสามนะครับ ว่าสิห้อยปุ๋ยจักหน่อยแล้วพี่น้องเด้อ ห้อยปุ๋ยเอาไว้เป็นกาครับ ก็สิพอได้ถอนสามอยู่ครับนี่ เอาอาจจะบ่จงไว้หลายจงไว้ ห่างๆมันจังห่วงใหญ่พี่น้อง ให้นี่ก็บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยได้พี่น้องแต่ว่ามันงามแล้วครับนี่ เขางามแล้วครับ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยครับเด้อ นี่นะครับหมองเขาจะเฮ็ด กะสามพี่น้อง ปีนี้ทั้งกลางเขาก็บ่ได้สามเลยนะครับแล้วทั้งกลางเขาเกิดดีแห้งครับพี่น้อง เขาก็งามครับปีนี้งามแล้วพี่น้องขนาดบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยครับนี่ ตั้งที่บ่ทันได้สามไว้ไปไหนกับประมาณกลางเดือนมิถุนาครับ จังสี่สาม ไอ้เขามันแข็งไอ้กามันแข็งกว่านี้พี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเขาสิไว้เป็นกาครับ เป็นซุยไปเลยพี่น้องตอนนี้เขามันก็เพียงหัวเขาได้เด้อครับ คาดว่าอีกจักอาทิตย์หนึงนี่แหละครับสิสิให้เพิ่นถอนไป ไปสามครับหมองมันห่าง แปลงทั้งบนพุ่นครับ มันมีแปลงทั้งบนที่น้ำเหยียบด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับซุยนี่เฮาสิถอนไป เป็นก้าสามพี่น้อง ก็ถือว่ามัน ก็สิที่อยู่ครับ เพราะตอนนี้มันทันได้ใหญ่แห้งพี่น้อง มันทันได้ใหญ่แห้ง ยังอ่อนอยู่ครับ อีกจักอาทิตย์หนึ่งก็จะพอดีพอดีครับสาม ถ้าผู้ผู้เพิ่นมันเพิ่นก็สิสามแล้วว่า พอได้ถ่ายคลิปหลายมื้อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล็อกคันแท้เนี่ยก็สิได้สามอยู่ครับหังบ่หลายนี่ สองต้นครับ แต่ก็บ่ยากเพราะว่าเวลาเขาหน้าปีมัน มันยาวครับเวลาเขาหน้าปีมันยาว นี่นะครับแถวนี้สิไว้เป็นก้าสามดูพี่น้องทีได้พี่น้องนี่ ทีได้ครับนี่ ฝนตกแน่บ่ค่อยสบายแน่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงทงลงทาบ่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเมือง นี่แหละครับข่าวในหน้าเฮาอยู่นี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับอากาศมื้อนี้ก็บ่ได้ร้อนบ่ทันได้แดดครับ อากาศก็บ่ทันได้ร้อนบ่ทันได้แดด นี่ล่ะพี่น้องเขาในนาครับ เขาหยอดได้ครับนี่ ถ้าเกิดดีครับพอดีพอดีพี่น้องมึงดูพี่น้องนี่ แต่ผู้พ่นมันมันก็เริ่มสามแล้วล่ะครับ มันก็พ่อสามแต่ว่าการบ่ทันได้แข็งแห้งผู้ขาก็เลยว่าบ่ทันสาม ฝนหมู่บ้านนี่ฝนบ่ตกนะครับเด้อ มื้อนี้ก็เมื่อคืนนี่ก็บ่ตก ก็เลยลงมาเมืองเขาครับเอาปุ๋ยมาห้อยหม่องมันได้สิเป็นกาจักหน่อยครับ สิพาไปเมืองแปลงบนเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้เพิ่นว่าสิหว่านสองสามมื้อนี่น้ำก็หลายอยู่ครับนี่ น้ำหลายเกินประมาณพี่น้องเนี่ยสตีนี่เฟี้ยงลอยหญ้าลอยเลยพี่น้องนี่ เฮ็ดจังไดได้พี่น้องชาวนา ชาวนาก็ต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลยครับเด้อ สมัยแต่กี้ผู้ขาทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทย ก็ถือว่าโอเคอยู่ หลังจากเช้าทำงานเฮาก็มาอยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ครับพี่น้อง นี่เด้อครับพี่น้องแปลงนี่ได้สิได้สามนี่นะครับนี่น้ำมันเหยียบมันครับนี่ น้ำเหยียบมันนะครับเด้อ อาจสิหลายอยู่ครับนี่ กสิสามกำลังห้างแห้งนะพี่น้อง สามกำลังห้างแห้งไป คือบ่ต้องบ่ต้องทีนะพี่น้อง แต่ทีแล้วมันน่ะ ห่วงบ่งามสามห่างเลยพี่น้อง ไข่หอยเชอรี่พี่น้องนี่ ไข่หอยเชอรี่ นี่ครับ ไข่หอยเชอรี่เนี่ยมันไข่ที่นี่เป็น หลายหมื่นฟองเลยพี่น้องมึงรู้นี่ไข่หอยเชอรี่ ถึงไข่ใหม่ๆเลยครับ หอยเชอรี่แต่มันไข่มันสิไข่ไปน้ำกอหญ้า ถ้าเฮาเอาโยนลงน้ำปุ๊บนี่คือมันสิมันก็สิตายครับนี่ครับ เฮาบ่อยากให้มันเกิดเฮาก็บีบีโยนลงน้ำพี่น้อง นี่แหละครับแถวนี้ล่ะสิได้สามพี่น้องนี่ สามก็สามห่างๆแบบนี้พี่น้องนี่เฮ็ดห่างๆแบบนี้ได้สามห่างๆไปเลยครับนี่ บ่เน้นครับขอให้ได้สามนิดๆน้อยๆก็พอ อีปูก็กัดเข่าอยู่เด้อครับเด้อน้ำมันหลายพี่น้องขามันก็บ่ตายอีปูอีปูหลายแห้งนะครับ คันแท้เนี่ยสอดน้ำอีปูเด้อครับเด้อแต่ละ แต่ละแปลงนี่ คุณล่ะครับมองมีน้ำขาวคุณครับมองที่สามพี่น้อง อยากขึ้นอยู่พี่น้องเห็นว่าที่มันแช่น้ำอยู่มันจุ่มอยู่ในน้ำมันก็พยายามยืดขึ้นมาครับเพราะว่าน้ำมัน มันหลายครับ เขาเจ้าเอาน้ำเข้าหน้าหลายแล้วมันซึมเข้า ซึมเข้าแล้วมันก็ สูบบ่ไหวพี่น้องสูบ ชั่วโมงเดียวบกแล้วก็ซึมเข้ามา เขาแช่น้ำเห็นห้อยมันสิขึ้นอยู่ครับมันสิทางขึ้นมาอยู่น้ำมันผัดหลายครับ ถ้าน้ำบกลงจากมือหนึ่งก็จะพอดีพอดีพี่น้อง นี่ก็สิได้สามนะครับเด้อบวกนี่ สามหลายมัดอยู่ครับ คลิปนี้มุ้ยยังหลายเลยพี่น้องเด้อลงมาทงมาทามาเมืองเขาครับมาเมืองน้ำครับพี่น้อง พามาชมบรรยากาศครับ ยามมื้อเช้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ไปแล้วครับ